สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องราวแล้วก็เหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งสำคัญมาก ๆ ของปัญญาชนไทยท่านหนึ่งนะครับ ในช่วงที่การเมืองผันผวนมาก ท่านเลือกที่จะละทิ้งชีวิตในเมืองหลวงไปเลย แล้วก็เข้าสู่ป่าเขา
ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจมากนะคะว่าอะไรทำให้คนคนหนึ่งต้องเลือกทางนั้น
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมาจากบทสนทนาส่วนตัวกับคุณสัมผัสพึ่งประดิษฐ์เลยนะครับ อยู่ในหนังสือ 80 ปีชีวิตสัมผัสพึ่งประดิษฐ์หน้า 49-51
อ๋อ ค่ะ เป็นประสบการณ์ตรงเลย
ใช่ครับประสบการณ์ตรงเลย
ค่ะ คือเป้าหมายเราวันนี้ก็อยากจะทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งขึ้น ว่าอะไรคือแรงผลักดัน ประสบการณ์ มุมมองของท่าน อะไรทำให้ปัญญาชนต้องเลือกแบบนั้น
ครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า บริบทสำคัญเลยคือเหตุการณ์หลังการยึดอำนาจของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์วันที่ 20 ตุลา 2502 ตอนนั้นมีการกวาดล้างใหญ่เลย
อือหือ ใช่ค่ะ จับกุมคนที่ถูกมองว่าเป็นคอมมิวนิสต์เยอะมาก
ใช่ครับ ทั้งนักการเมือง นักหนังสือพิมพ์ นักศึกษา ปัญญาชน กรรมกร ชาวนา คือโดนหมด ทั้งกรุงเทพต่างจังหวัด
แล้วคุณสัมผัสพึ่งประดิษฐ์ตอนนั้นท่านเป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์มาตุภูมิอยู่
อ่ะ
หลังจากที่ปิตุภูมิถูกปิดไปก่อนหน้า ท่านก็คาดไว้อยู่แล้วแหละว่าอาจจะโดนจับอีก เพราะเคยติดคุกมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่า
แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ มีเพื่อนมาเตือนว่าเฮ้ย ครั้งนี้มันรุนแรงกว่าเดิมเยอะ เพราะว่าชื่อท่านน่ะอยู่ในบัญชีดำตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษาแล้ว
บัญชีดำยุคจอมพลสฤษดิ์นี้เรื่องใหญ่เลยนะครับ
เรื่องใหญ่มากค่ะ คืออาจจะไม่ได้แค่จับกุมธรรมดาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว อาจจะถูกจัดการขั้นเด็ดขาดเลย
โอ้โห ฟังดูสถานการณ์มันบีบคั้นจริง ๆ นะครับ ท่านก็เลยมีทางเลือกอยู่สองทาง คือไปต่างประเทศ หรือไม่ก็เข้าชนบท
แล้วท่านก็เลือกเข้าชนบท
ใช่ครับ เลือกเข้าชนบทด้วยความคิดที่แบบเด็ดเดี่ยวมากนะ เกิดที่ไหนตายที่นั่น แล้วก็ชีวิตต้องสู้
มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่โอ้โหหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ
ใช่ เปลี่ยนยังไงบ้างครับ
จากปัญญาชนที่ใช้ปากกาเป็นอาวุธเนาะต่อสู้ทางความคิด ก็ต้องมาจับจอบจับเสียม
ครับ
จากใส่สูทผูกไทย ก็มาใส่ชุดหม้อห้อมทำไร่ไถนา เลี้ยงวัวควาย คือใช้ชีวิตแบบชาวไร่ชาวนาจริง ๆ เลย
คลุกคลีไปเลย
คลุกคลีเลยค่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่เปลี่ยนเสื้อผ้าหรืออาชีพนะ คือมันเปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้ด้วย แต่ท่านก็ยังใช้ความรู้เดิมนะ
อ๋อ ยังไงครับ
ก็ความรู้กฎหมายไงคะ เอาไปช่วยชาวบ้านจนชาวบ้านเรียกทนายตีนเปล่า
ทนายตีนเปล่า แต่ว่าการเข้าไปช่วยชาวบ้านเนี่ย มันก็เหมือนยิ่งทำให้ท่านเป็นเป้ามากขึ้นไปอีกหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ พอไปช่วยชาวบ้านก็กลายเป็นที่เพ่งเล็ง ถูกจับตามองจากเจ้าหน้าที่จนอยู่แบบเดิมไม่ได้แล้ว
ก็เลยต้องหนีลึกเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ ต้องหนีลึกเข้าไปในเขตป่าเขาเลยที่ท่านเรียกว่าเป็นเสือเพ่นนะคะ
เสือเพ่น
ค่ะ เข้าไปสร้างฐานที่มั่น แล้วสุดท้ายก็คือต้องจับอาวุธสู้เลย ร่วมเป็นร่วมตายกับชาวไร่ชาวนา พี่น้องชาวเขา
นานไหมครับที่อยู่ในสภาพนั้น
12 ปีเต็มค่ะ
โอ้โห 12 ปีนานมากจริง ๆ ครับ เอ๊ะประเด็นเรื่องปัญญาชนเข้าป่าเนี่ย ทางฝั่งเจ้าหน้าที่เองเขาก็มองกันหลายมุมเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีการถกเถียงกันในหมู่เจ้าหน้าที่รัฐเองเลยนะว่า เอ๊ะทำไมนักศึกษาปัญญาชนถึงเข้าป่ากันเยอะ มันก็เลยมีสองแนวคิดหลักๆ
ครับ
คือสายเหี่ยวที่แบบว่าต้องปราบต้องใช้กำลังรุนแรง กับอีกสายคือสายพิราบที่เริ่มมองว่า เฮ้ย ต้องประนีประนอมหรือเปล่า สายพิราบเนี่ยเริ่มยอมรับแล้วว่า การปราบแรงๆในอดีตมันเป็นนโยบายที่ผิดพลาด
อ๋อ ซึ่งตรงนี้คุณสัมผัสเคยพูดกับตำรวจตอนโดนจับเหมือนกันนี่ครับ
ใช่ค่ะ ท่านพูดตรงๆเลยว่า ถ้าเช่นนั้นก็ปล่อยผมไปสิ เหมือนการย้ำว่านโยบายรัฐนั่นแหละที่มันผิดพลาดผลักคนออกไป
ครับ แล้วพอท่านถูกจับรอบสอง คราวนี้เกือบ2 ปี ท่านก็ยืนหยัดมาก ไม่ยอมให้การเลย
ไม่ยอมเลยค่ะ ไม่ให้การไม่ให้สอบสวนใด ๆ ทั้งสิ้น ท่านถือว่าถ้าบอกไปว่าเคยอยู่กับใครที่ไหน มันคือการทรยศ
ทรยศต่อคนที่ช่วยเหลือมาต่อเพื่อนพ้อง
ใช่ค่ะ ทรยศต่อผู้มีบุญคุณ ต่อพวกพ้องร่วมอุดมการณ์คือหลักการท่านแรงกล้ามาก ท่านยืนยันตลอดว่าที่เข้าร่วมต่อสู้เนี่ย ไม่ใช่เพราะหลงผิด ไม่ได้คิดร้ายทำลายชาติ แต่ทำด้วยท่านใช้คำว่าความศรัทธาและเชื่อมั่น
ศรัทธาและเชื่อมั่นในแนวทางของตัวเอง
ถูกต้องค่ะ
มีคำถามหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก ตอนที่นายตำรวจถามท่าน ว่าทำไมปัญญาชนแบบท่านเนี่ย ทนอยู่ในป่าได้ตั้ง10 กว่าปี
อ๋อ ค่ะค่ะคำถามนี้ท่านตอบได้ชัดเจนมาก สะท้อนตัวตนเลย
ท่านตอบว่ายังไงครับ
ท่านตอบว่าเป็นนักต่อสู้ นักปฏิวัติ ไม่กลัวตายสักอย่าง อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้
โห ชัดเจนจริง ๆ
ค่ะ คือมันแสดงถึงความมุ่งมั่น การยอมรับในสิ่งที่เลือกไปแล้ว ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน
แล้วสุดท้ายท่านก็ได้รับการปล่อยตัว โดยที่ไม่มีข้อหาอะไรเลย
ใช่ค่ะ พอปล่อยตัวทางการก็เสนอว่าจะช่วยเหลืออะไรไหม
ท่านก็ปฏิเสธ
ปฏิเสธค่ะ ท่านบอกแค่ว่าขอแค่อยู่อย่างประชาชนคนไทยธรรมดา ที่มีสิทธิเสรีภาพ รักชาติ รักประชาธิปไตย แล้วก็ไม่ถูกเจ้าหน้าที่มารบกวนติดตามเหมือนที่เคยโดนก็พอแล้ว ท่านบอกว่าท่านมีความรู้ มีญาติพี่น้อง มีเพื่อนฝูง ดูแลตัวเองได้ อยู่ได้อย่างสง่าผ่าเผย ไม่ต้องการอะไรพิเศษ
เป็นเรื่องราวการเดินทางชีวิตที่ โอ้โห น่าทึ่งจริง ๆ นะครับ มันถูกขับเคลื่อนด้วยสถานการณ์การเมืองที่แบบเข้มข้นมาก และก็ความเชื่อมั่นส่วนตัวที่แน่วแน่จริง ๆ
ใช่ค่ะ การยืนหยัดในสิ่งที่เลือก แม้จะเจอความลำบากสารพัด มันคือเรื่องของการปรับตัว การต่อสู้ การรักษาจุดยืน ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
การเปลี่ยนแปลงจากปัญญาชนในเมืองสู่นักต่อสู้ในป่าเขา ใช้ชีวิตแบบนั้นมันสะท้อนอะไรเยอะมากจริง ๆ ครับ เราอาจจะทิ้งท้ายให้ลองคิดกันต่อนะครับว่าเรื่องราวของคุณสัมพัฒน์พึ่งประดิษฐ์เนี่ยมันสะท้อนให้เราเห็นอะไรบ้าง เกี่ยวกับทางเลือกของคนคนหนึ่งเมื่อต้องเจอกับความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่
ค่ะ แล้วต้องใช้ความเชื่อมั่น ความศรัทธาขนาดไหน ถึงจะผ่านชีวิตที่มันพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือขนาดนั้นมาได้นะคะ
ๆ ครับ